ภูมิธรรมท่านรักษาการนายกรัฐมนตรีนะครับท่านได้มีการสั่งการให้มีการ ปฏิบัติการกวาดล้างยาเสพติดเนี่ย no drug no dealer มาตั้งแต่เมื่อเดือนที่ผ่านมาครับตอนนี้เข้าสู่ระยะที่สองเดือนที่สองแล้วนะครับว่าเราจะต้องทำการกวาดล้างยาเสพติดในพื้นที่รับผิดชอบที่จะผ่านมายังพื้นที่ส่วนกลางในพื้นที่รับผิดชอบของตำรวจภูธรภาคหนึ่งนะครับซึ่งอยู่ในพื้นที่ภาคกลางเนี่ยซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นพื้นที่พักยาเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดลงไปในพื้นที่ทางภาคใต้นะครับเราก็พยายามสืบสวนหาข่าวขยายผลจากการจับกุมที่ผ่านๆมาโดยตลอดครับจนกระทั่งเมื่อคืนนี้นะครับทางตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรีนะครับโดยทางสภ.บางบัวทองเนี่ยได้รับแจ้งจากทางสายลับนะครับว่าจะมีการขนส่งยาเสพติดนะครับผ่านโดยรถยนต์คันหนึ่งนะครับผ่านมาทางเส้นทางในพื้นที่ตอนในผ่านจังหวัดอยุธยาผ่านบางปะอินนะครับแล้วก็มีการนัดหมายส่งมอบกันในพื้นที่ของอำเภอบางบัวทองนะครับทางเจ้าที่ตำรวจเรานะครับก็ได้ประสานกับทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับได้ส่งกำลังของทางฝ่ายปกครองเนี่ยมาบูรณาการการปฏิบัติร่วมกันนะครับก็ได้ไป ดักซุ่มรอทางรถต้องสงสัยนะครับอยู่ในพื้นที่ที่ได้ได้รับการรับแจ้งจากทางสายลับมาครับจนกระทั่งได้เวลาที่นัดหมายนะครับปรากฏว่า รถยนต์คันนี้นะครับที่เห็นเป็นรถของกลางทางด้านทางด้านขวามือเนี่ยนะครับก็ได้ ขนเอายาเสพติดที่เห็นที่วางอยู่บนโต๊ะด้านหน้าเนี่ยนะครับเป็นกระสอบมัดใหญ่ๆสีดำเนี่ยแปดแปดก้อนด้วยกันนะครับรวมแล้วก็ถ้าเฉลี่ยก้อนละประมาณสักสี่ สี่แสนเม็ดนะครับก็ตกรวมๆแล้วเนี่ยน่าจะประมาณสามล้านสองแสนเม็ดนะครับแล้วก็ได้แซงตัวเข้าทำการตรวจค้นนะครับแล้วก็สามารถตรวจยึดของกลางยาเสพติดที่ที่ปรากฏอยู่ที่โต๊ะด้านหน้านี้ได้นะครับพร้อมกับตัวผู้ต้องหานะครับเขาก็ให้การรับสารภาพนะครับว่า ได้ขนยาเสพติดชุดนี้มาจากพื้นที่ที่ จังหวัดหนองคายนะครับส่วนรายละเอียดเนี่ยอยู่ระหว่างการซักถามขยายผลเพิ่มเติมนะครับก็เป็นไปตามที่ ก็จะลงไปสู่พื้นที่ทางทางภาคใต้ต่อไปนะครับก็ สามารถจับกุมได้ในตอนนี้ก็เป็นเป็นเป็นเรื่องที่เป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลแล้วก็เป็นการประสานงานร่วมกันระหว่างทั้งตำรวจและก็ฝ่ายปกครองครับ
จังหวัดรวมไปถึงพี่น้องสื่อมวลชนนะครับการจับกุมนะครับผู้ที่จะกวาดล้างยาเสพติดนะครับให้หมดสิ้นไปในทุกพื้นที่แล้วได้มีการกำหนดวิธีการขั้นตอนและก็ระยะเวลาที่ชัดเจนนะครับเราได้มีการบูรณาแบบที่ค่อนข้างจะมีประสิทธิภาพในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดนะครับซึ่งจากการจับกุมนะครับ ในคดีนี้เนี่ยก็เห็นได้ว่านะครับก็ เราได้ เป็นการสนองนโยบายรัฐบาลในเรื่องการกวาดล้างยาเสพติดแล้วก็จะดำเนินการอย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อเพื่อให้ยาเสพติดหมดสิ้นไปจากพื้นที่นะครับทุกพื้นที่นะครับที่อยู่ในความรับผิดชอบก็ต้อง ชื่นชมนะครับการทำหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ที่ได้ดำเนินการจับกุมนะครับผู้กระทำความผิดในครั้งนี้นะครับ
ให้การรับนะครับ ว่ารับยาเสพติดมาเพื่อที่ไปส่งต่อ
ด้วยหน้าที่เขาคือรับจ้างขนส่งลำเลียงใช่ไหมครับ
จริง ใช่ครับ
ทำมาแล้วกี่ครั้งครับ
อย่างอย่างน้อยสามครั้งครับ
ได้ค่าจ้างครั้งเท่าไหร่
หลักหมื่น
เขาได้บอกไหมครับว่า ใครเป็นคนว่าจ้างหรือซัดทอดไปถึงใครเพิ่มเติม
อันนี้เดี๋ยวเราขอขยายผล
ใส่ไม่ได้ โอเคไอ้ไอ้นี่ยกไม่ไหวนะ วายวายหนึ่งคือ
ไว้หนึ่ง ว้า ของคุณว้าครับ
อ๋อทางทางปปสด้วยนะครับ
ปปสครับ
อ๋อ เหรออ๋อโอเคเมื่อเมื่อเมื่อสักครู่ผมลืมกล่าวไปต้องขอโทษทีเป็นทางเจ้าพนักงานปปสมาร่วมด้วยอ่าวายหนึ่งนี่คือเป็นเป็น ว้าของกลุ่มว้าแล้วเลขหนึ่งนี่คือ ในในนี้พอแกะออกมาก็จะเป็นเป็นเป็นมัดมัดอย่างนี้นะใช่ไหมครับ
คุณผู้จัดการด้วยครับผู้จัดการโอเค ผู้การด้วยครับผู้การ ผู้การครับขอขอถือกล่องถือถือด้วยครับโอเคครับ มองกล้องนะครับ ครับหนึ่งสอง